เออ ขึ้นแล้วคือเก่า <laughs> โอ้ย มายิงแขวใส่อยู่นี่ สวัสดีจ้าทุกคน มาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้จะพาทุกคนมาเปลี่ยนกล้อง มื้อนี้มาเป็นช่าง รับบทนายช่างค่ะวันนี้ มื้อนี้มาซ่อมกล้องเด้อมื้อนี้ โอ้ ลมก็สิแฮงๆ แน่นะจ๊ะทุกคน บรรยากาศหลังเล้า นายช่างน้อยก็สิมาเปลี่ยนกล้องแล้ว กล้องมันเป็นพุดๆๆๆ จั่งใดก็บ่รู้จ้ะ เบิ่งทุกคน สิให้เบิ่งบรรยากาศตรงนี้ เบิ่งป่า ฝั่งนี้เป็นป่าจ้ะทุกคน น้ำไหลตลอดปีเลยเด้อตรงนั้น น้ำมันจะไหลลงมาจากภูเขาจ้ะ คล้ายๆ น้ำผุด บ้านเฮาเขาเอิ้นน้ำอีหยังเนาะ น้ำตาน้ำอะ ฝุ่นอย่างเยอะเลย เสียงลมคือสิแฮงเนาะคลิปนี้
ลืมเอาเทปมาวะ
ฮะ
ลืมเอาเทปดำมา
บ่ได้ยิน
ลืมเอาเทปดำมา
เทปดำอยู่ไส
อยู่พะโย กล้องเครื่องมือเหรอ
ฮะ
กล้องเครื่องมือ
อยู่ข้างหน้าพุ้นน่ะ
เดี๋ยวค่อยไป
โอ้ย ช่างอีหยังคือบ่เตรียมพร้อม ช่างก็บ่เตรียมอุปกรณ์มาเด้ โอ้ย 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 บักอันนี้ ว่าแม่นไฟช็อตมึงอีหลี อันไฟช็อตอีหลีกูบ่ซอยเลย กูบอกให้ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่หั่นกับไฟ ไผสิฮู้ว่าเฮ็ดเล่นเฮ็ดอีหลี น้อยบักห่านี่ คันช็อตอีหลีนี่ยืนเบิ่งซื่อๆ เด้อสิบอกให้ นายช่างแบบมั่วๆเด้อดิทุกคน บ่ได้เรียนมาเด้อดิ <laughs> จบ ม.6 เถียงนาแรกออกนะคะนี่ คำว่า ม.6 เถียงนาแรกออกนี่มันแม่นอีหลีเด้อจ้านี่ ไอ้น้อยนี่จบ ม.6 แก่ศูนย์แก่รอได้เฮ็ดเถียงนาไป เป็นที่ระลึกโรงเรียน ค่อยจั่งได้จบออกมาเด้อนี่ เกือบบ่ได้วุฒิ ม.6 นำหมู่ เอาเสร็จแล้วติ เอาเปลี่ยนออกแล้ว
เพิ่นย่างไปเบิ่งกล้องดูไปมันติดบ่
ย่างไปเบิ่งกล้อง
เออ อยู่หน้าจอเทปดำมานำ
เออ เออ โอเค ไปตรวจสอบกล้องกันนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปตรวจสอบว่า มันติดบ่ ย่างผ่ากลางฟาร์มนี่ก็ไป เถ้าแก่ให้ช่างมาซ่อมกล้องให้หมดทุกตัวเลยในฟาร์ม กล้องมันบ่บันทึกจ้ะ แต่กี้นี่ โอ้ย อู้งานคือหยังนี่ เพราะว่ากล้องมันเบิ่งย้อนหลังบ่ได้เด้ งานก็บ่ค่อยเฮ็ดแล้ว มีแต่นอนเว็น เว้าเล่นเด้อ <laughs> ปกติงานมันก็บ่ค่อยหลายปานใดจ้ะทุกคน ดูแลไก่ เถ้าแก่เอาช่างมาซ่อมกล้องบัดทีนี้ เออ โอ้ โอ้ โอ้ย ขาพลิก กล้องตัวนั้นมันบ่ชัด เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเด้อจ้ะ ว่ามันได้บ่ มาฮอดแล้วจ้ะทุกคน เบิ่ง มันบ่ได้นี่ ตัวนี้คือตัวที่ไปเปลี่ยนเด้อนี่ เดี๋ยวโทรหาเขาก่อน เบิ่ง
บ่ได้เลยบ่ เป็นปึ๊บปึ๊บคือเก่าบ่
เออ เออ มันก็เป็นพึบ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 คือเก่า เบิ่งทุกคน <laughs> เอา เพิ่นจะไปถ่าย โอ้ย เบิ่ง
แป๊บนึงนะ สิสลัดใส่ตัวนั้น
เออ เออ แล้วก็ดับไป <laughs> ระวังโฆษณาจ้ะทุกคน เบิ่งวิวหน้าบ้านเด้อ เบิ่ง อุ้มสิถ่ายวิวหน้าบ้านให้เบิ่งนี่ ตื่นขึ้นมาก็พ้อภูเขาเลยจ้า บางเทื่อก็มีทะเลหมอกอยู่ตรงนั้น บ่ได้ บ่ได้ เออ รอก็รอ มันห่างแล้วบ่
ถอดออกจากกัน ทางเข้าเมื่อนั้น ทางเข้ามันใส่ได้อยู่เด้อ
เออ ก็บ่รู้คือกันล่ะ แต่ตอนนี้มันก็บ่ขึ้นคือเก่านี่ ไม่ขึ้นเลย
แป๊บนึงนะ
ช่างซ่อมหรือช่างม้างเนาะ
เป็นไง
บ่ขึ้น
หาจังไหม
เออ ขึ้นแล้วคือเก่า <laughs> โอ้ย มายิงแขวใส่อยู่นี่
มาเลย เอาเทปดำมานำ
เออ เออ ไปแล้วจ้าทุกคน สรุปว่ากล้องบ่น่าได้ดอก ได้อันเก่านั่นแหละ อันเก่ามันจะเป็น เห็นบ่จ้าทุกคน สีมันจะเป็นแบบพึบๆ พึบๆ มันบ่เสถียร เฒ่าแก่ก็เลยบอกให้เอาไปเปลี่ยน เอาอีกตัวหนึ่งไปเปลี่ยน เห็นบ่ ปกติมันจะชัดแจ๋ว ถ้าอันอื่นมันจะชัด แต่อันเมื่อกี้อะ มันจะเป็นแบบพึบๆ พึบๆ เป็นแบบสีเขียวสีหยังแหน่ มันบ่อันนี้ สรุปแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะคะ กล้องอันนั้นฮ้าง ไปแล้วจ้าทุกคน อุ้มเอาเทปใส โอ้ อันเทปดำไปให้เขาก่อน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้อุ้มด้วยนะจ้า แล้วมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ